สวัสดีครับใบบุญอิ่มใจ พูดก่อน
นี่ค่ะแม่
สวัสดีคร
ทำไมัข้างหลังมันเป็นอย่างนี้
บ
สวัสดีค่ะ
แม่ไปเตะมันหรือเปล่า
วันนี้ มาเที่ยวที่ไหนครับ
แม่ไปเตะมันหรือเปล่า
อุ้ยไม่
คุณลูกสวัสดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
วันนี้มาเที่ยวที่ไหนครับ
อุทยานศรีเท
ประวัติศาสตร์ศรีเทพ
พ
พันกว่าป
ไม่มีอะไร
ี อุทยานศรีเทพ
มาจากท่าหลวง
1,700 กว่าปีครับ วันนี้มาเที่ยวกัน มาดูประวัติศาสตร์ โบราณสมัยเมื่อ นานมาแล้วของไทยเรา ร่มรื่นดีมากเลย ต้นไม้เยอะแยะ ต้นตะโกเยอะแยะมากเลย ต้นตะโกเยอะ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลถ้าอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีเทพ มีต้นไม้ มากมายเลย มีซากเจดีย์ที่เขา เมื่อก่อนสมัยก่อนที่เขาสร้างขึ้นมาตอนนี้ก็มีบางส่วนที่เป็นฐาน ที่ หักพัง มานะครับ
ไปดูโครงกระดูกมนุษย์กัน
เป็นเนื้อที่กว้างขวางมากเลย นี่คือ ประวัติศาสตร์ที่จารึกมาตั้งแต่สมัยโบราณถึงณเวลานี้ก็ 1,700 กว่าปีมาแล้ว ข้างในก็มีโครงกระดูกด้วยนะครับ มีโครงกระดูกมนุษย์
ใช่ มี
ที
นี่ตร่งนี้ด้วย
ใช่ไหมลูก
ใช่มี
นี่
อันนี้โครงกระดูกมีอยู่สองศพแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
หนึ่งศพสองศพ
โครงกระดูกมนุษย์ตั้งแต่สมัย
มีสา
อัน
โบราณ
ม
นั้นเป็นกระดูกของสัตว์
1,700 กว่า 700 กว่าปีมาแล้วนะครับ
อันมันมีสามนี่ด้วยตรงกลางแล้วก็ ข้างๆแล้วก็ข้างๆตรงนั้นอีก
มีกะโหลกมนุษย์
นี่ทางนั้นก็มี อ่ะ
เห็นไหม
ทำไมตรงนี้เป็นอะไร
ภาพประวัติศาสตร์เก่าๆมีทั้งโครงกระดูกที่มนุษย์ สมัยโบราณ เพิ่ง ในปี 2531 อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพได้การขุด แต่งโบราณหมายเลข 17 นี่คือหลักฐานเมื่อสมัยโบราณ ตอนนี้ก็เห็นมีอยู่เป็น มาดู นี่คือ
ไปกันเถอะ
อุทยานศรีเทพวัด คลัง
ทีนี้ก็ปิดแล้ว
ในครับ เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานที่สุด
สวยนะ อุทยาน
กันเถอะ
ไปตามไปดูเลย
นะคะ
อืม
มีนกขึ้นมาเกาะไปเกาะอยู่บนนั้นด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะนกพิราบ
ไป จ้า เอ้ย จ้า
นั้น
จ้า ทำไมเห็นมัน ยังไงนกพิราบ
แดดร้อนเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
ห้ามขึ้น โยนเหรียญไหม
ใช่ห้ามโยนเหรียญนะครับ
หนูก็อ่านอยู่อ่ะ
เออ
ห้ามโยนเหรียญหอรอเอียนอ่ะเหรียญ
นึกว่าเขาให้โยนเหรียญ เออ
ใช่ ไปเราไปดูเจดีย์ที่ปรักหัก
มันโนในหรือเปล่า ยอหญิงมากค่ะ
พัง
เขา
ที่โน่นกัน
เห็นไหมอยู่
เออเขาใช้ยอหญิงคำว่าเหรียญอ่ะหอรอเอียยอเหรียญ
เห็นไหมเขาบอกว่าห้ามโยนหอรอเอียยอ
เหรียญ
เออ ห้ามโยนเหรียญแม่จะมาโยนอะไรนะ อังกฤษก็มี ภาษาไทยก็มีแม่
ร่มรื่นดีมากเป็น
ตรงนู้นน่ะตรงนั้นสวย
ลงไปกันเถอะ
มีเนื้อที่ประมาณ 2,889 ไร่
โบนัสเดินไปเลยเดินไปเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ สวยมาก
กว้างขวางมากมีต้นไม้เยอะแยะ น่าร่มรื่นมา ดูกันนะเดินไปเลยเดินไปเลยวิ่งไปเลยค่ะ พามาเที่ยวแล้ววันนี้
ตรงนี้มีแต่หญ้าแล้ว
สนุกหรือเปล่า
สนุกค่ะ
แม่
เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมาก หลายพันไร่เลย มาเที่ยวมาชมกันนะครับร่มรื่นดี เป็นหินเมื่อสมัย 1,700 ปีมาแล้วนะครับ มีรอย
สวย
ไปกันเถอะ
แล้วมาชมดูฝั่งนี้ดู
หนูดูไปแล้ว
จิตรกรรมเมื่อสมัยก่อนนี้ที่เขา สรรสร้างขึ้นมา
หนูดูไปแล้วพ่อ
เหรอ
เห็นไหม
นี่คือการ
เก่าๆแบบ
จิตรกรรมเมื่อสมัย 1,700 ปีที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ มีรูป น่าจะเป็นรูปลิง รูป ยายรูปคนก็มี
ดูสิ
ใช่
เอ้าทำไมมีผีเสื้อแดง
ผ่านมาได้ถึง 7,700 ปีมาเนี่ย ยังหลงเหลือความสวยงามอยู่ ในจิตรกรรม ของ เจดีย์นะครับ ฐานเจดีย์เนี่ยยังดู สมบูรณ์อยู่เลยครับ อาจจะมีรอย แตกรอย ผุพังอยู่แต่ก็ มีรูปที่สมบูรณ์ แบบก็มี กว้างขวางมาก ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวชมได้นะครับ นี่เป็นชิ้นส่วน ของปราสาท ที่ ร่วงหล่นลงมานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไว้ใช้ทำ ขององค์พระมหากษัตริย์เมื่อ ก่อนสมัยก่อนนะครับ น่าจะไว้ทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เรา เมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็ลึกพอสมควรนะครับ น่าจะประมาณสัก 3-4 เมตร
เมื่อกี้เราข้าม อันนั้นมา
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ถ้าเราข้ามกลับไปล่ะแม่จะมองเห็นเราหรือเปล่า แต่ อันนี้เราข้ามมาแล้วแม่มองไม่เห็นเรา แต่ถ้าเราข้ามกลับไป แม่ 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 แม่
ตรงนี้เป็นบ่อน้ำโบราณนะครับ เมื่อสมัย ก่อน ใช้ไว้ ทำพิธี เอาน้ำขึ้นไปบวงสรวงหรือทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของ องค์พระมหากษัตริย์ เมื่อสมัยก่อน ถ้าใครได้รับชมแล้วต้องการที่จะมาเที่ยวมาชมนี่คือวัดคลังใน อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ